พระคัมภีร์เดิม พระเจ้าได้ทำพันธสัญญากับชาวอิสราเอลหลายฉบับ เพื่อบ่งบอกว่าพระองค์เป็นพระเจ้าของเขา และเขาเป็นประชากรของพระองค์ พระองค์ใส่บัญญัติใหม่ของพระองค์ในใจของเขา และพระองค์ทำพันธสัญญาใหม่ และสุดท้ายในองค์พระเยซูเจ้า พระวรสารวันนี้กล่าวถึงพระเยซูเจ้า ทรงตั้งอัครสาวก 12 องค์ เพื่อออกไปเทศสอนโดยให้อำนาจขับไล่ปีศาจด้วย เลข 12 มีความหมายมากในพระคัมภีร์พระธรรมเดิม เริ่มต้นจากลูกของยากอบ 12 คน เป็นต้นตระกูลของอิสราเอล เป็นต้นตระกูลของอิสราเอล ในพระวรสารเราเห็นพระเยซูเจ้าก่อนเลือกอัครสาวก 12 องค์ พระองค์ใช้เวลาบนภูเขาเพื่อสวดภาวนาและเป็นตัวอย่างดีแก่เราว่า เราควรปรึกษากับพระเจ้า สำหรับหน้าที่การงานของเรา พระเยซูเจ้าเลือกสาวกเพื่อ ประการแรก ให้เขาละทิ้งอาชีพการงานทั้งหมดเพื่อมาอยู่กับพระองค์ และมาเรียนรู้ชีวิตของพระองค์ เป็นต้นการภาวนาหาพระบิดาสม่ำเสมอ จดจำคำสอนที่พระองค์เทศและเป็นพยานการทรมานและการกลับคืนชีพและการเสด็จสู่สวรรค์ของพระองค์ ประการที่สอง พระองค์ส่งเขาไปเทศนาสั่งสอนให้คนกลับใจ และได้รับความรอด และเพื่อให้พันธกิจของอัครสาวกสำเร็จ พระองค์ประทานอำนาจให้เขาทำอัศจรรย์ได้